แม้โชคลาภวาสนาจะมีน้อย จะต่ำต้อยในสายตาชนทั้งหลาย อย่าได้หวั่นกับคำพูดของใครๆ จงตั้งใจภาคเพียรสร้างความดี ธรรมดาของสังขารคือการดับ ไม่มีกลับคืนเป็นเช่นลมหวน เป็นของจริงจงจำอย่าคร่ำครวญ สิ่งที่ควรเร่งทำคือความดี กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังและท่านผู้ติดตาม channel อานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคย อานนท์กับเรื่องราวของธรรมะ นิทาน ตำนานเรื่องเล่า พร้อมทั้งข้อฉุกคิด คติธรรมสอนใจ ตลอดจนหลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิต นำมาพูดคุยทำความเข้าใจให้ท่านผู้ฟังทุกท่านให้ได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้ผมก็ขออนุญาตหยิบยกนำเสนอในหัวข้อเรื่อง ห้าคำที่ไม่ควรพูดมีแต่บั่นทอนกำลังใจ ยิ่งพูดบ่อยเท่าไหร่ชีวิตก็ยิ่งแย่ลง ท่านผู้ฟังครับ ในเวลาที่เรารู้สึกท้อแท้ รู้สึกว่าเหน็ดเหนื่อยกับการใช้ชีวิต ไม่อยากที่จะต้องเผชิญกับปัญหาที่มันได้ถาโถมเข้ามาอย่างไม่หวาดไม่ไหว ก็เชื่อว่าหลายๆท่านนั้นก็คงจะชอบที่จะให้กำลังใจตนเอง แต่ทว่าก็มีอีกหลายต่อหลายคนที่ชอบซ้ำเติมความรู้สึกของตนเอง และถ้าหากว่าเราจะคิดว่าต้นทุนชีวิตของเรานั้นก็มีน้อยกว่าคนอื่น เกิดมาก็มีไม่เท่ากับคนอื่น หรือหากแม้จะเชื่อว่าตัวเรานั้นก็เลือกเกิดไม่ได้ แต่ก็ขอให้ได้เชื่อเถอะครับว่าตัวของเรานี่แหละครับ ที่จะเป็นผู้กำหนดทิศทางความเป็นไปในชีวิตของตัวเราเอง และเมื่อเราได้รู้ตัวว่าต้นทุนในชีวิตของเราน้อย มีไม่มาก มีไม่เท่ากับคนอื่น เราก็ไม่ควรที่จะหันมาซ้ำเติมชีวิตของตนเอง หรือจะไปโทษให้เป็นเรื่องของโชคชะตาฟ้าลิขิตเสียทีเดียว หรือจะไปโทษให้มันเป็นเรื่องของเวรของกรรม หรือไปโทษให้มันเป็นเรื่องของเวรของกรรม แล้วก็ยอมแพ้กับโชคชะตาในที่สุด เมื่อเป็นเช่นนั้น มันก็ไม่ได้ทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นได้เลยครับ ก็ในเมื่อเราอยากจะมี อยากที่จะดีให้ได้ เราก็จะต้องมีความพยายามให้มากกว่าเขาหลายๆเท่าครับ ก็เข้าใจดีว่าชื่อว่าความเหนื่อยนั้น มันก็เป็นสิ่งที่ใครหลายๆคนก็คงจะไม่อยากเจอกัน แต่เมื่อตัวของเราเองนั้นได้ตั้งเป้าหมายสักอย่างหนึ่งไว้ในชีวิต ในบางทีนั้นมันก็เป็นสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้ครับ ก็เพราะเพื่อที่เราจะได้มีทุกอย่างอย่างที่หวัง เราก็จำเป็นที่จะต้องยอมเหนื่อยกับมันสักหน่อย วันนี้ผมก็จึงขอมานำเสนอห้าคำพูดที่เราไม่ควรจะพูดออกมาบ่อยๆ เพราะเป็นคำพูดที่ตัดทอนกำลังใจของตนเอง ยิ่งพูดชีวิตก็ยิ่งแย่ลง ก็ลองมาพิจารณาดูครับ ว่ามีคำพูดอะไรกันบ้าง ที่เราไม่ควรจะพูดบ่อยๆ และควรที่จะใช้คำพูดเช่นใด เพื่อที่จะทำให้ตนเองมีกำลังใจในการต่อสู้ชีวิตต่อไป และก็มีด้วยกันห้าคำดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง ก็คือคำว่าเหนื่อย ในลักษณะที่ว่าไม่ว่าจะหยิบจับอะไรเล็กๆน้อยๆ ก็บ่นว่าเหนื่อยไปเสียหมด หรือก็อาจจะเป็นสิ่งที่คิดไว้ว่าจะทำแต่ก็ยังไม่ได้ลงมือทำ ก็บ่นว่ามันจะเหนื่อย หรือกลัวไปว่ามันจะเหนื่อย ตั้งแต่ยังไม่ได้ลงมือทำ และเมื่อพอเราได้พูดคำว่าเหนื่อยออกมาแล้ว ก็จะทำให้เกิดปฏิกิริยาที่ตอบสนองต่อร่างกายโดยตรง โดยความรู้สึกว่าร่างกายอ่อนแอ อ่อนเพลีย บ่อยๆเข้า ในท้ายที่สุดมันก็จะกลับกลายเป็นความขี้เกียจไปนั่นเองครับ คำที่สองก็คือคำว่าท้อ ก็เพราะเมื่อเราได้หลุดคำคำนี้ออกมาจากปาก พร้อมกับอาการถอนหายใจแล้ว นั่นก็เป็นอาการที่แสดงให้ได้เห็นว่าเราก็กำลังจะถอดใจกับเรื่องบางเรื่องกับบางสิ่งบางอย่างแล้ว และเมื่อคำคำนี้มันได้ผุดขึ้นมา พลังทั้งมวลร่างกายและจิตใจ ก็จะถดถอยสูญสิ้นไปทั้งคู่ครับ คำที่สามก็คือคำว่ายาก และคำว่ายากนี่แหละครับ ก็ถือได้ว่าเป็นคำที่เด็ดขาดพอควร เพราะเมื่อเราได้พูดคำคำนี้ออกมาแล้ว ก็จะแสดงให้ได้เห็นว่า ลึกๆในความรู้สึกของเรานั้น ก็ไม่ได้อยากที่จะทำในสิ่งนั้นอย่างเด็ดขาด หากว่ามีโอกาสที่จะหลีกเลี่ยงได้ ก็จะหลีกหนีไปในทันที ทั้งเมื่อเราได้พูดคำว่ายากออกมานี้ มันก็จะเป็นการบล็อกความสามารถเราไปโดยอัตโนมัติ ทำให้รู้สึกว่าไม่สามารถจะทำได้ในทันทีครับ คำที่สามก็คือคำว่าขี้เกียจ การที่เราบ่นว่าขี้เกียจอยู่บ่อยๆ ในลักษณะที่จะผลัดสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่จะทำออกไปก่อน ในตอนแรกๆนั้น เราก็อาจที่จะไม่ได้คิดจริงจังอะไรมากมาย แต่เมื่อเราได้พูดบ่อยเข้า ทำบ่อยเข้า มันก็จะติดเป็นนิสัยเป็นที่สุดครับ ก็จึงไม่ควรที่แม้แต่จะไปพูดเล่น ก็เพราะจะทำให้สร้างความไม่รับผิดชอบให้กับตนเองในที่สุดครับ และในคำที่ห้าก็คือคำว่าทำไม่ได้ และคำว่าทำไม่ได้นี่แหละครับ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกคำหนึ่งที่มีความเด็ดขาดทางความรู้สึก ที่ทำให้หมดกำลังใจคิดที่จะไม่อยากทำในทันที และคำว่าทำไม่ได้นี้ก็ยังเป็นการขับไล่ตนเองออกจากสิ่งที่จะทำหรือเป็นการปิดกั้นสิ่งที่จะเรียนรู้ ทำให้เรากลายเป็นคนที่ไม่สามารถพัฒนาตนเองต่อไปได้ในที่สุดครับ และผมก็ขอนำเสนออีกห้าคำพูดที่เราควรจะพูดติดปากอยู่บ่อยๆ ก็รับรองได้ว่าชีวิตของท่านนั้นก็จะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนครับ และคำแรกในคำที่หนึ่งก็คือคำว่าฉันโชคดี การที่เราได้พูดได้บอกกับตนเองบ่อยๆ ว่าเราก็เป็นอีกคนหนึ่งที่มีความโชคดีมากกว่าคนหลายๆคนในโลกนี้ ก็ขอให้เราได้พูดบ่อยๆ ให้พูดเป็นคำพูดติดปาก ยิ่งพูดก็จะยิ่งโชคดีครับ ก็ขอเรียนเลยครับว่าการที่เราพูดคำว่าโชคดีนั้น มันก็จะเป็นการดึงดูดความรู้สึกที่มันดีๆ ก็อย่างเช่นว่า ฉันโชคดีที่มีแฟนดี ฉันโชคดีที่ทำงานดี ฉันโชคดีที่มีแฟนเป็นคนซื่อสัตย์ในทำนองนี้เป็นต้นครับ ก็เพราะว่ามันเป็นวิธีหนึ่งในการปรับทัศนะของตนเองให้เป็นผู้ที่มองโลกในแง่บวก ซึ่งมันก็จะยิ่งทำให้ความโชคดีนั้นก็จะวิ่งเข้าหาเราบ่อยขึ้น มันก็เหมือนกับกฎของแรงดึงดูด ก็เพราะว่าจิตใต้สำนึกของเรานั้น มันก็จะพยายามมองหาแต่เรื่องที่ทำให้เกิดโชคดี จึงรู้สึกว่าเราโชคดีอยู่เสมอ โดยที่เราไม่รู้ตัว ก็เพราะว่าเราเป็นผู้ที่มองโลกในแง่ดี เราก็จะมองเห็นแต่เรื่องที่มันดีๆครับ เรื่องที่มันไม่ดี เราก็จะไม่เก็บมันมาใส่ใจให้มันเป็นทุกข์ ก็จึงเป็นเรื่องที่ไม่น่าแปลกใจเลยครับ ว่าทำไมคนที่เขาโชคดีนั้น ก็จึงได้โชคดีอยู่บ่อยๆจนน่าอิจฉา ในส่วนของคนที่มักจะบอกกับตนเองว่าโชคไม่ดี โชคไม่ดี มันก็จะวิ่งวนเข้ามาหาอยู่ร่ำไป ก็เพราะเขามักที่จะมองหาข้อด้อยหรือข้อเสีย สิ่งที่ผิดพลาดเข้ามาซ้ำเติมตนเอง ก็จึงทำให้เกิดความรู้สึกว่าอับโชคอยู่แบบนั้นเสมอ จริงไหมล่ะครับ คำที่สองที่เราควรจะพูดกับตนเองบ่อยๆ กระทั่งควรที่จะพูดกับคนอื่นด้วยเช่นกัน ก็คือคำว่าขอบคุณ คำคำนี้มันก็ดูเหมือนกับว่าเป็นคำสั้นๆ เป็นคำที่แสนธรรมดา แต่ทว่าในบางครั้งในบางจังหวะโอกาสนั้น มันก็กลับมีพลังมหาศาลอย่างที่สุด ก็เพราะคำว่าขอบคุณนี่แหละครับ ที่จะช่วยดึงดูดสิ่งที่มันดีๆให้เข้ามาในชีวิตของเราได้อย่างไม่รู้จบ ก็ขอเพียงแค่เราได้แสดงความซาบซึ้งกับสิ่งต่างๆที่ได้เกิดขึ้นด้วยความจริงใจ และก็ขอให้เราได้กล่าวขอบคุณกับสิ่งนั้นอยู่เสมอ ไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องที่ดีหรือจะเป็นเรื่องที่ร้าย และการที่เราได้กล่าวขอบคุณให้กับเรื่องที่มันดีๆ ก็จะยิ่งทำให้เราได้รู้ถึงคุณค่าของสิ่งเหล่านั้นอย่างลึกซึ้ง และสิ่งที่ดีๆต่างๆ มันก็จะเกิดขึ้นตามมาอีกเรื่อยๆครับ คำพูดที่สามก็คือคำว่าฉันไม่เป็นอะไร และก็เป็นอีกหนึ่งคำพูดที่เราควรจะพูดกับตนเองบ่อยๆครับ ในตอนที่เราท้อแท้เหนื่อยล้าหรือผิดหวังกับเรื่องใดนั้น ก็ควรที่จะบอกกับตนเองว่าเราก็ยังไหว เราก็ยังไม่ได้เป็นอะไร เรายังหายใจอยู่ ทำให้ตนเองมีความรู้สึกว่าเราก็เป็นอีกคนหนึ่ง ที่ก็มีความเข้มแข็งไม่แพ้ใครในโลกนี้ เราก็เป็นคนที่เก่งที่มีความสามารถจะยืนหยัดด้วยตนเองได้เหมือนกับใครอีกหลายต่อหลายคนในโลกนี้ ก็อยากที่จะขอให้ได้เข้าใจไว้เช่นนี้ครับ ว่าคนเราแต่ละคน คนเราทุกคนนี้ ก็ล้วนแล้วแต่มีเรื่องที่เคยผิดพลาดเท่านั้นแหละครับ ไม่ใช่เพียงแค่เราคนเดียวหรอกครับ ที่จะสามารถผิดพลาดได้ แต่ทว่าในตอนที่มันได้เกิดความผิดพลาดขึ้นมาแล้ว เราก็ควรที่จะให้โอกาสกับตนเอง ได้พูดออกมาว่าไม่เป็นอะไร ได้พูดออกมาว่าเรายังไหวด้วยเช่นกัน ก็เพราะถ้าเรานั้นก็ยังยึดติดกับข้อผิดพลาดที่มันได้เกิดขึ้นไปแล้ว มัวแต่มาโทษตัวของเราเอง และก็จมอยู่กับความผิดพลาดแบบนั้นเรื่อยๆ มันก็ไม่ได้ทำให้มีอะไรดีขึ้นมาหรอกครับ สู้เราปล่อยวาง และเอาเวลาไปแก้ไขปัญหาตรงนั้น มันก็จะเป็นการดีกว่าครับ คำที่สี่ก็คือคำว่าขอโทษ ก็เป็นอีกคำหนึ่งที่เราควรจะพกไว้ติดตัวเสมอ ไว้ข้างๆกับคำว่าขอบคุณ โดยที่เราก็ควรที่จะนำมันออกมาใช้อยู่เสมอ โดยที่เราไม่ต้องเคอะเขินครับ ก็ไม่ว่าเราจะเป็นฝ่ายที่ผิด หรือจะเป็นฝ่ายที่ถูก การที่เราได้ขอโทษจากใจจริงออกไปก่อนนั้น มันก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าอับอาย หรือจะเป็นเรื่องที่เสียศักดิ์ศรีอะไรเลยครับ ก็เพราะถ้าหากว่าต่างฝ่ายก็ต่างถือทิฐิไม่มีใครกล้าพอที่จะเริ่มกล่าวคำว่าขอโทษ โลกใบนี้นั้น มันก็คงจะมีแต่เรื่องที่เป็นปัญหาตามมาบานปลายใหญ่โต เป็นชนวนของความแตกหัก และก็ทำลายความรู้สึกดีๆ และมิตรภาพต่างๆ ที่เมื่อมันได้เสียไปแล้ว ก็เป็นเรื่องที่ยากที่จะรื้อฟื้นกลับมาให้เป็นเหมือนเดิมได้ ก็จึงอยากที่จะได้ขอให้ได้จำไว้ครับว่า การที่เราได้ขอโทษก่อนนั้น มันก็ไม่ใช่เรื่องที่เราจะแพ้ เพราะว่าคนที่กล้าจะขอโทษก่อนนั้น ก็คือคนที่มีความกล้าหาญมากพอ และก็เป็นผู้ที่ชนะต่างหากล่ะครับ ข้อที่ห้าก็คือคำว่าฉันทำได้ ก็เป็นอีกคำหนึ่งที่เราควรจะพูดกับตนเอง หรือเปล่าประกาศออกไปให้คนใกล้ตัวเราฟังอยู่เสมอ เพราะมันก็จะเป็นเหมือนกับกุญแจที่จะช่วยไขพาให้เราไปถึงจุดหมายที่เราได้ตั้งไว้ ก็เพราะการที่เราได้พูดว่าฉันทำได้ มันก็จะเป็นการช่วยสร้างแรงผลักดัน และก็เป็นแรงกระตุ้นให้เราเชื่อมั่นว่า เราก็สามารถจะทำสิ่งต่างๆเหล่านั้นให้สำเร็จไปได้ ไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องที่ยากแค่ไหนก็ตาม ก็เพราะหากว่าเราได้เริ่มต้นทำสิ่งใดด้วยความคิดที่ว่าฉันทำมันไม่ได้ มันก็จะเป็นเรื่องที่ยากและก็ทำไม่ได้ตั้งแต่เริ่มต้นคิดแล้วครับ ฉะนั้นแล้วก็อยากที่จะขอให้ได้ลองพิจารณาดูครับ ว่ามันก็จะเป็นการดีกว่าไหม ถ้าเราได้เริ่มต้นที่จะทำทุกสิ่งโดยการได้ให้กำลังใจตนเอง โดยการพูดว่าฉันทำได้ และก็ขอให้ได้คิดไว้ว่า มันก็ไม่มีอะไรที่จะเกินความสามารถและศักยภาพของความเป็นมนุษย์ไปได้ เมื่อเราได้คิดเช่นนี้ เราก็จะมีกำลังใจที่จะต่อสู้ฟันฝ่าให้ทุกเรื่องมันสามารถสำเร็จลุล่วงไปได้ครับ ก็ขอให้ทุกท่านได้มีกำลังใจมั่นคงในคุณงามความดี เพียรประกอบสร้างกุศลบุญบารมีกันต่อไปครับ โอกาสต่อจากนี้ก็ขอมาพูดคุยกันในอีกหัวข้อหนึ่งนะครับ กับหัวข้อเรื่องเมื่อเราถูกนินทาคิดอย่างไรจึงจะหายทุกข์ ท่านผู้ฟังครับ ก็มีคำกล่าวที่ว่า เกิดเป็นคนก็ต้องสู้ทนต่อคำด่า แม้ทำดีทำบ้าก็ถูกด่าหมด ทำซื่อๆก็ถูกด่าว่าไม่คด ทำเลี้ยวลดก็ถูกด่าว่าไม่ตรง และก็เป็นเรื่องที่ธรรมดาอีกนั่นแหละครับ ที่คนในโลกนี้เมื่อได้เกิดขึ้นมาแล้ว ก็ไม่มีใครสักคนบนโลกนี้ที่จะรอดพ้นจากคำนินทา แม้แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ประเสริฐสูงสุด พระองค์ก็ยังไม่อาจพ้นจากคำนินทาไปได้ และก็เชื่อว่าหลายๆท่านนั้นก็คงจะเข้าใจกันดี ว่าคำนินทานั้นมันก็เป็นเรื่องที่แสนธรรมดา ที่จะคงมีอยู่ต่อไปตราบจนสิ้นโลกใบนี้ แต่ก็ไม่ใช่ว่าคนทุกคนบนโลกใบนี้ที่จะปลดปลงกับคำนินทาเมื่อมีผู้ใดมานินทาตนเอง ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นคนทุกคนครับที่สามารถจะระงับความทุกข์จากการที่เกิดคนอื่นมานินทาได้ ผมก็จึงขอมานำเสนอ ห้า วิธีคิดที่จะหาความสุขเมื่อถูกนินทา ก็ลองมาพิจารณาดูครับว่าควรจะคิดอย่างไรแบบไหน วิธีคิดแบบแรกในข้อที่หนึ่ง ก็คือการคิดว่ามันก็เป็นเรื่องที่ธรรมดาของโลก ก็ให้เราคิดว่านี่มันก็เป็นธรรมดาของโลก ก็เพราะคงจะไม่มีใครสักคนบนโลกใบนี้ที่จะรอดพ้นจากคำนินทา เพราะแม้แต่พระพุทธเจ้าของเรา ขนาดพระองค์เป็นผู้ที่ประเสริฐบริสุทธิ์สูงสุด แต่พระองค์ท่านก็ยังไม่พ้นที่จะถูกคนพาลกล่าวว่าร้ายโจมตีจนได้ และก็ขอให้คิดกลับกันว่าแล้วจะมานับประสาอะไรกับเราที่ก็เป็นแค่คนธรรมดาสามัญ ที่ก็ยังมีทั้งดีและชั่วจะรอดพ้นไปจากคำนินทาของคนได้อย่างไร เมื่อเราสามารถคิดได้อย่างนี้ก็จะเกิดความสบายใจว่าการถูกนินทานั้น มันก็เป็นแค่เรื่องที่ธรรมดาที่เกิดขึ้นมาพร้อมกับโลกก็คือโลกธรรม และก็ยังจะคงมีอยู่ต่อไปตราบชั่วฟ้าดินสลายครับ ข้อที่สอง ให้มีจิตใจมั่นคงดุจภูผา ก็ถ้าเรามีความบริสุทธิ์ใจทำงานด้วยความตั้งใจปรารถนาดี แต่แล้วก็ยังไม่พ้นถูกคนนินทาถูกคนกล่าวร้ายว่าร้ายอย่างนั้นอย่างนี้ ก็ขอให้ได้มีความมั่นใจหนักแน่นในคุณงามความดีของเราครับ ซึ่งก็อุปมาดังภูผาแท่งหินที่ไม่หวั่นไหวต่อลมพายุฉันใด บัณฑิตผู้มีใจหนักแน่นในความดีย่อมไม่หวั่นไหวต่อคำสรรเสริญและคำนินทาแม้ฉันนั้น ข้อที่สามให้มีใจเมตตาสงสารผู้ที่นินทา ก็ให้เราคิดด้วยความเมตตาด้วยความกรุณาว่า คนที่นินทาเรานั้นก็ย่อมจะกระทำไปด้วยความอิจฉาริษยา ซึ่งเขาก็จะต้องเผารนจิตใจของเขาให้เกิดความร้อนรุ่มเสียก่อน ก็จึงจะสามารถพูดคำนินทาว่าร้ายคนอื่นออกมาได้ ก็ให้เราได้คิดเมตตาสงสารเขา แทนที่เราจะไปโกรธเคืองเขา อันหนึ่ง คนที่ชอบกล่าววาจาส่อเสียดหรือชอบนินทาว่าร้ายผู้อื่น โดยปกติแล้วเขาก็ย่อมเป็นผู้หามิตรสหายที่ใกล้ชิดไม่ค่อยจะได้ ก็เป็นเพราะว่าไม่เคยมีใคร ที่จะไว้วางใจคนที่ชอบนินทาว่าร้ายผู้อื่นหรอกครับ ก็ขอให้เราได้คิดเห็นใจเขาครับก็ในฐานะที่เขาต้องเป็นผู้อยู่ในโลกนี้ด้วยความรู้สึกโดดเดี่ยว ก็เพราะว่าเขาย่อมจะหาเพื่อนแท้ที่จริงใจไม่ได้ครับ ข้อที่สี่คิดหาประโยชน์จากคำนินทา หากว่าเราได้ลองพิจารณาดูให้ดีแล้ว คนที่คิดจะกล่าวร้ายเรานั้นในบางทีเขาก็จะไปนั่งคิดนอนคิดหาจุดอ่อนในตัวของเรา ก็เพื่อที่จะเอามาโจมตีเรา และในบางทีนั้นจุดอ่อนเหล่านี้ มันก็อาจจะเป็นสิ่งที่ตัวเรามีอยู่จริงครับ แต่ทว่าเราก็อาจจะไม่รู้ตัวมาก่อน หากว่าคิดในแง่ดีแล้ว ตรงนี้นั้นมันก็เป็นประโยชน์อย่างมากครับ ก็เพราะว่าเราสามารถจะนำข้อมูลเหล่านี้มาพัฒนาและปรับปรุงตนเองได้ ฉะนั้นแล้วเราก็จึงควรที่จะขอบคุณคนที่นินทาเรา ก็เพราะว่าเขาอุตส่าห์ไปนั่งคิดนอนคิด ช่วยไปค้นหาข้อมูลมาทำให้เราได้ปรับปรุงตนเอง ข้อที่ห้า คิดวิเคราะห์ให้เห็นปัญหาสังคม ก็ขอให้ได้ลองพิจารณาดูครับว่าสังคมไทยนั้นก็เป็นสังคมที่มีความสัมพันธ์ในแนวดิ่ง ก็คือเน้นในเรื่องของการใช้อำนาจครอบงำกันและกัน ก็จึงได้มีการปลูกฝังคำสอน ในการที่จะแข่งดีแข่งเด่น คิดที่จะเหนือผู้อื่น สอนให้อยากเป็นใหญ่เป็นโตมีมานะมาตั้งแต่โบราณ นี่ก็อาจจะเป็นเหตุผลส่วนหนึ่งที่ทำให้คนไทยเราหลายกลุ่ม ในเวลาที่เห็นว่าใครทำดีก็มักที่จะเกิดความริษยาโดยที่ไม่รู้ตัว ซึ่งก็คือความรู้สึกที่ทนไม่ได้เมื่อเห็นว่าผู้อื่นดีกว่าตน และสังคมที่มีความสัมพันธ์แนวดิ่งเช่นนี้ ผู้คนก็จึงมักที่จะนินทาว่าร้ายซึ่งกันและกันเป็นเรื่องธรรมดา และถ้าเราสามารถที่จะคิดวิเคราะห์ให้ได้เช่นนี้ ก็จะเกิดความสบายใจ จะได้ไม่ต้องไปเดือดเนื้อร้อนใจอะไรมากนัก ก็ให้เราได้ถือว่าการที่เราได้ถูกนินทานี้ ก็เป็นส่วนหนึ่งของปรากฏการณ์ทางสังคมก็แล้วกันครับ มันก็เป็นเช่นนั้นเอง และในอนาคตก็ไม่แน่ว่าหากว่าได้มีการศึกษาเรื่องพุทธธรรมกับสังคมไทยอย่างจริงจังแล้ว ในบางครั้งเราก็อาจจะสามารถเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ทางสังคม จากที่เป็นแนวดิ่งก็ให้เป็นแนวราบ ก็คือคนไทยมีความเสมอภาคกัน ไม่ถืออำนาจเป็นใหญ่ แต่จะต้องถือความถูกต้อง ถือความดีงามเป็นใหญ่ และหากว่าเมื่อได้ถึงเวลานั้น สังคมที่เต็มไปด้วยการนินทาว่าร้ายนี้ ก็จะค่อยๆลดน้อยถอยลงไปตามธรรมชาติเองครับ และหากว่าเราสามารถจะทำได้เช่นนั้นจริงๆ ภาษิตยอดฮิตที่ว่าสังคมเสื่อมถอย เพราะคนดีท้อแท้ หรือทำดีได้แต่อย่าเด่นจะเป็นภัย ก็คงจะได้ใช้น้อยลงกันไปเรื่อยๆครับ ก็ขอให้ได้พิจารณาด้วยสติ ด้วยปัญญา ด้วยภูมิธรรม ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกท่าน ทุกคนครับ และก็มาถึงช่วงของข้อคิดข้อธรรมส่งท้ายก่อนจากกันไปอีกเช่นเคยครับ กับเรื่องราวของข้อฉุกคิด คติเตือนใจ ที่ผมจะนำให้ท่านผู้ฟังได้ฉุกคิดพิจารณาก่อนจากกันไปอีกเช่นเคย ในครั้งนี้กับหัวข้อเรื่อง เวลาที่รู้สึกท้อให้คิดถึงสี่ข้อนี้ไว้ ข้อที่หนึ่ง อย่าได้กลัวว่าความทุกข์นั้นจะมีตลอด เพราะมันไม่คงอยู่ตลอดไป เดี๋ยวมันก็จะจางไปเอง ข้อที่สอง อย่าคิดว่าไม่มีทางแก้ไขปัญหาให้ดีขึ้นได้ ก็เพราะว่ามันมีทางออกในทุกปัญหา เพียงแต่ว่าตอนนี้นั้นก็ยังนึกไม่ออกก็เท่านั้น ก็ขอให้ได้คิดดูให้ดีๆเสียก่อนครับ ข้อที่สามอย่านึกว่าต่อไปนี้เราจะไม่ได้รับสิ่งดีๆอีก ก็เพราะเมื่อความทุกข์มันได้ผ่านไปแล้ว เราก็จะยังมีความสุขและสนุกสนานอย่างเดิมได้อย่างแน่นอนครับ ข้อที่สี่ให้นึกถึงคนข้างหลังที่เขาจะต้องเศร้า เมื่อได้รับการกระทบกระเทือนจากการกระทำด้วยอารมณ์ของเรา เมื่อทุกข์ที่สุดได้มาถึง สิ่งที่เราจะต้องทำในทันที ในขณะที่เราตั้งตัวปรับใจไม่ทันนั้น ก็คือให้รีบหาทางเปลี่ยนอารมณ์ เมื่อเราต้องเจอกับคนอื่นที่ทุกข์ สิ่งที่เราจะต้องทำเป็นอันดับแรก ก็คือจะต้องช่วยเปลี่ยนอารมณ์ของเขาก่อน จากนั้นสติก็จะตามมา จากทุกข์ที่มันมากที่สุด ก็จะกลายเป็นแก้ไขง่ายและเร็วที่สุดครับ เมื่อคนเรามีทุกข์นั้น ก็คือเราได้ใกล้กับธรรมะแล้ว ถ้าเราสามารถจะผ่านช่วงนี้ไปได้ ก็มักที่จะมีสิ่งที่ดีและโอกาสที่ดีรอเราอยู่ครับ เราเองก็จะต้องดำรงอยู่ในความดีให้มากขึ้น ความทุกข์และความสุขมันก็เป็นของคู่กับโลกเช่นนี้มาตลอด ก็ขอฝากเอาไว้ว่า เมื่อเราทุกข์หรือพบกับคนที่เขาเป็นทุกข์ ก็จะได้ลืมเปลี่ยนอารมณ์ของเขา โดยการตั้งสติหาทางแก้ไข นำพาเขาไปในทิศทางที่ดีขึ้น ใช้ความดีเอาชนะสิ่งที่มันไม่ดี ความทุกข์นั้นมันก็เป็นสิ่งที่ไม่เที่ยง ย่อมจะผ่านไปเป็นธรรมดา และตัวของเราเองก็มีโอกาสที่จะได้รับสิ่งที่ดี ได้ปรับปรุงตนให้เป็นคนที่ดีขึ้นอยู่เสมอครับ และก็ได้จบลงไปกับเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรม สาระความรู้ทั้งหมด ที่กระผมได้นำเอามาเสนอกับท่านผู้ฟังในวันนี้ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่ผมได้นำเสนอไปนั้น จะมีส่วนที่เป็นประโยชน์ ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังสามารถที่จะนำไปประยุกต์ปรับใช้ให้มีความเหมาะสมกับแนวทางและหลักการในการดำเนินชีวิตของท่านได้ เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ต่อตัวท่านเองและคนรอบข้าง ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ดำเนินมาถึงตอนท้ายนี้ ผมก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายที่สุดนี้ ผู้มีหิริโอตตัปปะ ผู้มีความละอายชั่ว เกรงกลัวต่อบาป ผู้แสวงหาคุณงามความดี ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรม ทุกท่าน ทุกคน ขอจงได้ประสบพบเจอ แต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงามในอริยธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการ ขอจงได้บังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟัง ทุกท่าน ทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่อง ผิดพลาดตกหล่นประการใด กระผมอานนท์ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วย และหากว่าท่านผู้ชมผู้ฟังรับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็สามารถที่จะกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของกระผมอานนท์ได้ก่อนใคร สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า โปรดได้รับการขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ขอบพระคุณครับ